สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงรายได้ของPrima Lifetime นะฮะ Prima Lifetime เนี่ยมีรายได้ถึง 6 ช่องทางนะครับ รายได้แรกที่ผมจะมาแนะนำก็คือรายได้ของค่าแนะนำหรือ Fast Start Bonus นะครับ Fast Start Bonus หรือค่าแนะนำของ Prima Lifetime เนี่ย มีข้อดีที่ แตกต่างจาก ธุรกิจอื่นๆเนี่ยนะครับตรงที่ ค่าแนะนำเนี่ย ได้รับสูงถึง 4 ชั้นนะครับ 4 ชั้น ถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆทั่วๆไปเนี่ย ค่าแนะนำส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้แค่ชั้นเดียวนะครับให้แค่ชั้นเดียว หมายถึงคุณไปแนะนำคนอื่นเนี่ย คุณก็จะได้ค่าแนะนำนะครับ หลังจากนั้นนะครั้งเดียวแล้วคุณก็จะไม่ได้รับอีกนะครับแต่ของ Prima Lifetime เนี่ย คุณแนะนำคนที่ 1 ไปแล้วเนี่ย นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าคนที่คุณแนะนำไปแนะนำคนอื่นต่อเนี่ยคุณก็ยังได้รับค่าแนะนำต่อลงไปอีกเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูกันนะครับยกตัวอย่างให้ดูนะครับ จากในรูปนี้นะครับ จะเห็นว่า ค่าแนะนำในชั้นที่1เนี่ยของคุณเนี่ย คือ 10% นะครับ 10% ของคะแนน คนที่จะสามารถรับรายได้4ชั้นลึกเนี่ยจะต้องมีตำแหน่งทางธุรกิจเป็น Silver นะครับ ดังนั้น สมมุติคุณนะฮะไปแนะนำคุณ A นะครับแนะนำคุณ A นะครับ ได้1คนนะครับ คุณก็จะได้รับค่าแนะนำ200 บาทนะครับคือ 10% ของคะแนน 2,000 PV นะครับก็จะได้รับ200 บาทนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย คุณก็ยังไม่ได้แนะนำใครเพิ่มเติม แต่คุณ A เนี่ย ได้ไปแนะนำคนอื่นต่ออีกนะครับสมมุติคุณ A เนี่ยไปแนะนำมาได้อีก2คน นะครับ2คน นะครับ คุณก็จะได้รับค่าแนะนำในชั้นที่2อีก 5% นะครับ 5% ของ คะแนน 2,000 PV คูณ 2 คนนะครับเพราะนั้น คุณก็จะได้รับอีก200 บาท เห็นไหมครับ อันนี้คือคุณแนะนำคุณ A มาคนเดียวนะครับแต่คุณ A เนี่ยไปแนะนำต่อนะครับ ทีนี้ในชั้นที่2 2คนเนี่ยนะครับถ้า2คนเนี่ยเขาได้ไปแนะนำคนอื่นต่ออีกนะครับ สมมุติ2คนเนี่ยไปแนะนำคนเพิ่มได้มาอีก4คน นะครับ4คนนี้ก็จะเป็นชั้นที่3ของคุณนะครับคุณก็จะยังได้ค่าแนะนำด้วยทั้งที่คุณเองไม่ได้เป็นคนแนะนำนะครับแต่2คนเนี้ยเป็นคนไปแนะนำ นะฮะคุณก็จะได้ เงินมาอีกนะครับ4คนก็เป็นเงิน400 บาทนะครับ 5% ของ 2,000 PV คูณ4ก็คือ400 บาทนะครับ ในชั้นที่3คนทั้ง4คนเนี่ย ถ้าเขาได้ไปแนะนำคนอีกนะครับ สมมุติได้มาอีกสัก 8 คนนะครับ เห็นไหมฮะ คุณก็จะได้รับค่าแนะนำ 5% ของคน 8 คนนั้นด้วยนะครับ จะเห็นว่าคุณแนะนำคุณ A แค่คนเดียวนะเพียงแค่คนเดียวนะครับ แต่คุณ A ไปแนะนำเพิ่มมาอีก 2 คน แล้ว 2 คนก็ไปแนะนำเพิ่มมาอีก 4 คน 4 คนแนะนำเพิ่มอีก 8 คน เห็นไหมคุณมีรายได้ถึง 1,600 บาท นะครับ จากการที่คุณแนะนำคุณ A แค่คนเดียวนะครับ แล้วถ้าคุณไปแนะนำคนต่อล่ะ ไปแนะนำคนต่อ เห็นไหมสมมุติไปแนะนำ คุณ B อ่ะได้มาอีก 1 คนนะฮะ คุณก็ได้แค่แนะนำ เพิ่ม เห็นไหม ตึ๊บ เพิ่มมาอีกนะครับ อีก 200 บาทนะครับ เสร็จแล้วคุณ B ก็เหมือนกันไปแนะนำต่อนะฮะอีก 2 คน 2 คนก็ไปแนะนำต่ออีก 4 คน 4 คนไปแนะนำต่ออีก 8 คนนะฮะ เห็นไหมครับ รายได้ที่คุณจะได้เนี่ย ขึ้นไปถึง 3,200 บาท นะครับ 3,200 บาท ในขณะเดียวกันของทีมคุณ A เนี่ย ระหว่างที่คุณ B เขากำลังสร้างทีมกันอยู่ คุณ A เขาก็ได้คนเพิ่มมาอีกนะฮะ สองคนนี้กลาย A เป็นแนะนำเพิ่มอีกกลายเป็นสัก 4 คนเห็นไหม ชั้นที่ 3 ของ คุณ A ก็ไปแนะนำกันคนต่ออีกอ้าวกลายเป็นสักเท่าไหร่ดี 10 คนอ้าว เห็นไหมส่วนชั้นที่ 4 ก็ไปแนะนำ ได้เพิ่มอีกกลายเป็นสัก 10 15 คน18 คนก็ได้ เห็นไหมครับ ว่า Fast Start หรือค่าแนะนำของ Prima Lifetime เนี่ย มันจะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหมด ถ้า คนที่คุณแนะนำมาเนี่ยเขาไปแนะนำคนต่อลงไปเรื่อยๆนะครับ มันจะดีกว่า Fast Start ของการที่ อื่นของที่อื่นนะซึ่ง Fast Start ของที่อื่นเนี่ยเขารับแค่ชั้นเดียว พอรับชั้นเดียวเนี่ยคุณรับเสร็จปุ๊บ คุณก็ หมดละ ถ้าคุณอยากได้ค่าแนะนำหรือได้ Fast Start Bonus คุณก็ต้องแนะนำคนอื่นอีก แต่ของ Prima Lifetime เนี่ยคุณแนะนำไปแล้ว 1-2 คนเห็นไหมแต่ 1-2 คนเนี่ยไปแนะนำคนต่อนะฮะแล้วพอสักพักมันก็แนะนำกันไปนะเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยรายได้คุณก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณยิ่งแนะนำเพิ่มคนเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะอย่างแนะนำ IC คุณ C ขึ้นมานะครับ คุณก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีก แล้ว C ก็ไปแนะนำต่อแนะนำอีก2คน 2 คนก็ไปแนะนำต่อได้อีก4คน 4 คนได้ไป8คน ในขณะที่ทีมของคุณ B เนี่ยเห็นไหมเขาก็ไปทำงานไปเรื่อยๆ ได้คนเพิ่มอีก เนี่ยจาก2คนก็กลายเป็น3คนเนี่ย จาก4คนก็อาจจะกลายเป็นสัก7คน ในชั้นที่4ของคุณ B ก็อาจจะกลายเป็น สัก 12 คนเนี่ยเอาตัวเลขไม่ต้องมากเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับ จะเห็นว่ารายได้คุณ จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็คือมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆโดยที่ มันไม่มีหยุดนะครับมันไม่มีหยุด นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นจุดเด่นของ Fast Start Bonus ของ Prima Life มากเลยนะฮะ ที่สามารถที่ทำรายได้ให้คุณไปได้เรื่อยๆนะครับไม่มีวันหยุดถึงแม้คุณจะยังไม่ได้แนะนำใครเพิ่มแต่ลูกทีมคุณเกิดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอย่างทีม C เนี่ยอย่างสมมุติตอนนี้คุณแนะนำแค่หยุดแค่3คนนะฮะแล้วก็ยังไม่มีเวลามาแนะนำใครต่อแต่ทีมข้างล่างเนี่ยตัวเลขพวกนี้ มันสามารถที่จะเกิดขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับอย่างทีม C ก็อาจจะกลายเป็นคนนี้ ใน C นี่แนะนำเก่งหน่อยได้มาทีเดียว6คนเลยเห็นไหม6คนนี้ก็ขยายต่อเห็นไหมได้มาอีก15คนเห็นไหม15คนนี่ก็ไปแนะนำคนต่อมาอีกได้มาอีก37คน เห็นไหมครับ เงินคุณได้เรื่อยๆนะครับในขณะที่คุณไม่ได้แนะนำใครเลยนะครับเดี๋ยวผมใส่คุณดีไปอีกสักคนหนึ่ง นะครับ เป็น4คน ตัวที กึ๊บเป็น4คนนะครับ ดีก็ สมมติคุณดีไม่ค่อยขยันแนะนำได้คนเดียว หนึ่งคนนี้ไปแนะนำได้อีกสัก3คนนะฮะ3คนนี้แนะนำต่อได้อีกสัก7คน เห็นไหมครับรายได้คุณจะขึ้นไปเรื่อยๆในขณะที่ทางคุณ BCD กำลังแนะนำคนไปเรื่อยๆ ทางฝั่ง A ก็อาจจะมีคนเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนคนตรง ข้างล่างในชั้นที่2 3 4เนี่ย มันจะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่ได้แนะนำใครเพิ่มนะครับจะเห็นว่ามันเป็นจุดเด่นที่ น่าสนใจนะครับแล้วก็ดีกว่าที่ Fast Start หรือค่าแนะนำของที่อื่นมากนะครับเพราะนั้น เงื่อนไขไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพียงคุณ มีตำแหน่งทางธุรกิจเป็น Silver นะก็คือโดยการซื้อสินค้า มี คะแนนรวม 2,000 PV นะครับคุณก็จะได้ตำแหน่งทางธุรกิจเป็น Silver แล้วก็การเป็น Silver แล้วเนี่ยเป็นแล้วเป็นเลยนะฮะตลอดชีพ ไม่ต้องรักษายอดนะครับไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องซื้อสินค้าซ้ำ ไม่มีเงื่อนไขอื่นใดแอบแฝงนะครับ เพราะฉะนั้น ง่ายมากง่ายมากแล้วก็ รีบตัดสินใจนะครับ ที่จะมาร่วมงาน ทำธุรกิจกับ Prima Life Time ในทีมของทีม Online Thailand นะครับ